มาตอนที่3นะฮะคราวนี้หลายท่านก็จะถามว่าเอ๊ะจะเจ๊งไหมนะครับ Transition Matrix อันนี้เนี่ยฮะดีมากเลยฮะซึ่งได้มาจากไทย BMA เนี่ยฮะซึ่งอาจารย์อัญญาก็ กับทริสก็ช่วยกันพัฒนาขึ้นมาโดยเอาสถิติ 5 ปีย้อนหลังนะฮะ ก็เห็นว่าทุกเรตติ้งมีโอกาส default หมดนะฮะ เพียงแต่ว่าเรตติ้งสูงเนี่ยโอกาส default เนี่ยน้อยกว่าเรตติ้งต่ำ นะฮะ งั้นก็จะถามว่าเอ๊ะมันจะเจ๊งไหมนะฮะ คือการจะเจ๊งไม่เจ๊งเนี่ยขึ้นอยู่กับเวลานะครับก็คือว่า ถ้าท่านถือไว้1ปีหรือว่า6เดือนเนี่ย บริษัทอาจจะยังไม่โชคร้ายจะเจ๊งเร็วขนาดนั้นนะแต่ถ้าท่าน ถือหุ้นกู้ซึ่งยาวขึ้นนะฮะ ครับ ท่านก็อาจจะ ทราบว่าเรตติ้งเนี่ยจะเปลี่ยนไปยังไงเพราะฉะนั้น transition matrix นี่ที่ให้ดูในตัวอย่างเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับมันจะไม่ได้อยู่คงเดิมนะครับ ท่านก็จะเจอกับระยะเวลา ยิ่งนานนะโอกาสที่จะเรตติ้งเปลี่ยนไปยิ่งมากขึ้นนะครับ ครับอย่างตัวอย่างเนี่ยฮะเห็นไหมฮะว่าวันนี้ถ้าท่านมีบอนด์ 3A นะครับ อีก1ปีข้างหน้าเนี่ยฮะ หรืออีก12เดือนข้างหน้านะครับเห็นไหมฮะว่า ท่านก็จะเจอว่าโอกาสที่เราจะเป็นวงล้อที่หมุนเนี่ย โอกาสที่จะ downgrade เนี่ยเป็น 2A ก็เริ่มมีนะฮะก็คือ 9.4% โอกาส default ไม่มีนะครับ แล้วก็ โอกาสที่อยู่ที่เดิมก็เกือบ 90% ก็คือ 89.8 นะฮะ หรือถ้าท่านรอไปอีก5ปีนะซื้อหุ้นกู้ 3A เนี่ย5ปีนะท่านก็จะเริ่มมองเห็นแล้วมันมีโอกาส default เหมือนกันเนี่ยนะฮะ อันนี้อาจจะเล็กมากแต่ก็ ยังมีนะอาจจะ 0.2% นะฮะ แล้วก็โอกาสที่อยู่ที่เดิมจะเห็นเลยฮะสีเขียวเนี่ยน้อยลงนะจาก 90 ลดเหลือ 20 แต่โอกาสที่จะ downgrade เนี่ยมันมีถึง 74% นั่นคือว่า บริษัทนี้ถึงจุดสูงสุดแล้วนะฮะ โอกาสที่จะเก็งกำไรจากเรตติ้งเนี่ยคงไม่มีนะแต่ว่า สิ่งที่คุณได้ก็คือโอกาส default นี่น้อยนะครับคราวนี้มาดูแบบกลางๆนะฮะเช่นถ้าคุณถือหุ้น กู้ 3B นะฮะ อีก 1 ปีข้างหน้าท่านก็จะได้สีเหลือง รูปกลางนะฮะแต่ถ้าอีก 5 ปีข้างหน้าเห็นไหมฮะ โอกาสที่อยู่ที่เดิมเนี่ยลดจาก 91% เหลือ 23% แล้วโอกาส default เนี่ยฮะที่จากเดิมเนี่ย 1.3% สูงขึ้นไปถึง 10.6% นะครับ เห็นว่าเยอะมากนะเพราะฉะนั้นถ้ายิ่งถือยาวเนี่ยฮะ โอกาสที่ทุกบริษัทนี่จะ default เนี่ย ก็จะมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าคุณถือหุ้นแบบประเภท100 ปี 50 ปี 100 ปี หรือว่าช่วงนิรันดร์เนี่ยฮะท่านก็ต้องเตรียมตัวไว้เลยว่าโอกาส default เนี่ยมันมีสูง แต่ถ้าผ่านมาได้ก็คงจะโชคดีนะครับ คราวนี้มาดู 3C นะครับ 2C หรือว่า Single C เนี่ยเห็นไหมว่า 5 ปีข้างหน้าโอกาสหนี้ศูนย์เนี่ย สูงขึ้นนะฮะจากเดิมนี่ก็สูงอยู่แล้วนะฮะจาก 32% เป็น 66% นะฮะแล้วก็ถ้าเมื่อเกิด default เนี่ยหนี้จะสูญก็เยอะด้วยนะท่านอาจจะ สูญเสียเงินท่านไปถึง 100% นะฮะหรือ 95% นั่นก็คือว่าท่านอาจจะได้คืนแค่ 5% แต่ขณะเดียวกันเนี่ย โอกาสที่ 3C เนี่ย จะปรับมา Single B มันก็มีก็จะทำให้ท่านได้กำไรถึง 30-90% แล้วแต่บริษัทนะฮะเพราะอันนี้ก็คือว่าการเก็งกำไรโดย ซื้อพวกต่ำกว่า investment grade นะฮะท่านก็ต้องแน่ใจว่าบริษัทนั้นเขาทำอะไรจะมาดูเรตติ้ง เชื่อตามที่เขาประกาศไม่ได้เพราะเรตติ้งเนี่ยมันทำ อดีตย้อนหลัง 5 ปี ไม่ได้บอกถึงอนาคตนะครับ